เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนครับในงาน Summer Game Fest เนี่ยทาง From Software ได้มีการปล่อยตัวอย่าง gameplay ของเกม Elden Ring ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งจากตัวอย่างเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นตา น่าตื่นใจกันมากเลยนะครับ ด้วยความที่ผมเองก็เป็นติ่งของ From Software อยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะไม่ถึงกับเล่นเกมตระกูล Souls ทุกภาคนะครับ แต่ผมก็กล้าพูดนะครับว่าตัวเองเนี่ยชอบ From Software มากๆนะครับ แม้ว่าเกมของ From Software เนี่ยจะทำให้ผมต่อยจอปาจอยทิ้งไปแล้วมากมายนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการแกะตัวอย่าง gameplay ของ Elden Ring กันนะครับ ว่ามันจะมีเนื้อเรื่องแล้วก็ gameplay เป็นยังไงนะครับ จากตัวอย่างที่เขาให้มา เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง gameplay ก่อนแล้วกันนะครับ ในทางด้าน gameplay เนี่ย เมื่อเห็นตัวอย่างแล้วผมนึกถึงเกมเกมหนึ่งครับ ชื่อ Darksiders ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ Darksiders เนี่ยมันเป็นเกมที่เน้น Open World นะครับ แล้วก็เน้นการสำรวจด้วย มันเลยอาจจะทำให้ผมนึกถึงเกมนี้เยอะหน่อยนะครับ มากกว่าเกม Open World เกมอื่น โดยตั้งแต่การที่ได้ดูตัวอย่างเนี่ย ผมยังไม่แน่ใจว่า Elden Ring เนี่ยมันจะเป็นเกมที่ Open World อะไรมากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าในฉากฉากหนึ่งนะครับ เราจะได้เห็นว่าผู้เล่นเนี่ยกำลังขี่ม้าอยู่ แล้วก็ทำการขี่ม้าขึ้นไปบนผานะครับ ซึ่งมันตอนแรกเนี่ยมันดูว้าวนะครับ แต่ว่าจากที่เห็นแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำมันได้บ่อยอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าก่อนที่ผู้เล่นจะขี่ม้าเนี่ยไอ้ตรงพื้นที่ข้างหน้าผู้เล่นเนี่ยมันมีเหมือนกับวงพายุอยู่นะครับ วงลมอยู่ ซึ่งน่าจะเป็นจุดที่บอกว่าตรงไหนเนี่ยสามารถที่จะกระโดดขึ้นขึ้นไปได้นะครับ มันเลยอาจจะไม่ได้อิสระอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ไอการขี่ม้าเนี่ยมันอาจจะจำกัดอยู่แค่ภายนอกอาคารเหมือนกับ Darksiders นะครับ เพราะว่าใน Darksiders เนี่ยผู้เล่นสามารถขี่ม้าแล้วก็โจมตีบนหลังม้าได้ก็จริงครับ แต่ว่าผู้เล่นจะสามารถทำได้แค่ภายนอกอาคารเท่านั้นนะครับ เมื่อเข้าไปถึงพื้นที่พื้นที่หนึ่งเนี่ยผู้เล่นจะไม่สามารถเรียกม้าออกมาได้ ได้ผมสรุประบบ combat ของ Elden Ring เนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเป็นระบบของ Dark Souls สาม บวกกับม้านะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้จากใน trailer นะครับว่าไออาวุธแต่ละชนิดเนี่ยมันมี skill ของตัวมันเองนะครับ ซึ่งนั่นอาจหมายความว่าผู้เล่นเนี่ยจะต้องเลือกเล่นแต่ละคลาสเหมือนกับ Dark Souls สาม นะครับ แต่ว่าอาจจะมีการอัพ stat เช่นเดียวกัน อันนี้คือการมโนของผมนะครับ ผมไม่ได้อยากให้เพื่อนๆเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และผมคิดว่าไอตัวอย่างนี้มันคงไม่ใช่ตัวอย่างสุดท้ายที่ Elden Ring จะออกมานะครับ เดี๋ยวต่อไปนะผมจะพูดในส่วนของเนื้อเรื่องกันบ้างนะครับ ว่าเนื้อเรื่องของ Elden Ring เนี่ยมันจะเป็นอะไรยังไงนะครับ คือตอนที่ผมทำ
The Tarnished
แปล บทพูดใน
will soon return,
gameplay เสร็จเนี่ย ผมไปเห็นตัวอย่างเวอร์ชันซับไทยของ Bandai Namco เข้านะครับ
guided by grace
ผมก็เลยทำการ ปรับเปลี่ยนสิ่งที่ผมแปลมาเล็กน้อยนะครับ
once lost.
ให้เหมือนกับ ตัวอย่างที่ Bandai Namco เอาออกมานะครับ
The Golden Order is broken
โดยใน ตอนแรกนะครับจะมีเสียงผู้หญิงพูดนะครับว่าในอีกไม่นานผู้มีมนทินจะกลับมา
to its core.
นำทางโดยพรที่ครั้งหนึ่งเคยสูญเสียไป ภาคีสีทองนั้นล่มสลายไปถึงภายใน แล้วต่อมาจะมีเสียงผู้ชายพูดขึ้นมานะครับว่าเจ้าผู้แปดเปื้อน เจ้าเองก็ตามหาเอลเดนริงอย่างนั้นเหรอ ผู้ถูกแผดเผาด้วยเพลิงแห่งความทะเยอทะยาน ข้าจะต้องดับเพลิงนั้นให้เจ้า แล้วก็จะเป็นเสียงผู้หญิงอีกครั้งนึงครับ พวกเขาจะต้องต่อสู้พร้อมกับดับศูนย์ ในวงเวียนของคำสาปที่ไร้จุดสิ้นสุด โศกนาฏกรรมเหล่านั้นเองล้วนเป็นจุดกำเนิดของเหล่าวีรชนและราชาต่อไป แล้วต่อมาจะเป็นเสียงผู้ชายอีกคนหนึ่งนะครับ เจ้าผู้แปดเปื้อนเอ๋ย เจ้าบังอาจทำตัวเสมอกับท่านราชา
They will
ข้าขอสั่งให้เจ้าคุกเข่า
and they will die
โดยบทพูดพวกนี้คือบทพูดทั้งหมดที่มีในตัวอย่างของ gameplay ที่ปล่อยออกมานะครับ
in an unending curse.
โดยเดี๋ยวเราจะมาแกะบทพูดอันนี้กันนะครับ โดยอย่างแรกนะครับ เสียงผู้หญิงเนี่ยเขาพูดถึงผู้มีมนทินนะครับ ซึ่งไอ้ผู้มีมนทินเนี่ยในตัวอย่างที่มีซับอังกฤษของ Bandai Namco เนี่ยเขาใช้คำว่า tarnish นะครับ ซึ่งมันแปลว่า
Is a champion
ไม่มีแสงสะท้อนหรืออะไรประมาณนี้นะแปดเปื้อนจนไม่มีแสงสะท้อน
to the all.
เขามักจะใช้กับพวกเหรียญนะครับ เหรียญที่แบบ มันด้านนะครับ เหรียญที่มันไม่มีเงานะครับ ซึ่งไอ้ The Tarnish เองเนี่ยผมอาจจะคิดว่ามันคือบทบาทของผู้เล่นเองนะครับ จากบทพูดของผู้หญิงนะครับว่า ครั้งหนึ่งเคยสูญเสีย ไอ้ครั้งหนึ่งเคยสูญเสียเนี่ยผม ผมคิดว่าน่าจะเป็น Elden Ring นะครับ ซึ่งมันอาจจะหมายถึงว่าครั้งหนึ่งเนี่ย The Tarnish เนี่ยอาจจะเคยได้รับ Elden Ring มาแล้ว แต่ว่ามัน มันเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาต้องสูญเสียไอ้ Elden Ring นี้ไปนะครับ จนทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นผู้มีมลทินหรือกลายเป็นผู้หม่นหมองอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ยังมี
Brandish the Elden Ring
การพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าภาคีสีทองนะครับ
for all of us.
ไอ้ภาคีสีทองเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นองค์กรหรือกลุ่มคนที่มีอำนาจมากนะครับ และตอนนี้เนี่ยอาจจะได้ล่มสลายไปแล้วด้วยสาเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็จากบทพูดของผู้ชายคนแรกนะครับที่บอกว่าเจ้าผู้แปดเปื้อนเจ้าเองก็ตามหา Elden Ring อย่างนั้นเหรอ ไอ้บทบทนี้นะมันคือบทที่ทำให้ผมคิดว่าไอ้สิ่งที่ผู้มีมนทินสูญเสียไปอ่ะมันคือ Elden Ring มันยังบอกอีกว่า เราจะไม่ใช่คน เดียวและคนแรกที่ตามหา Elden Ring นะครับ แล้วก็จะมีคนที่คอยขัดขวางเราอย่างแน่นอนนะครับ และข้อความต่อมาจะเป็นเสียงของผู้หญิง ซึ่งเธอเนี่ยจะบอกว่าพวกเขาจะต่อสู้พร้อมกับดับสูญในวงเวียนของคำสาปที่ไร้จุดสิ้นสุด โศกนาฏกรรมเหล่านั้นคือจุดกำเนิดของเหล่าวีรชนและเหล่าราชา ไอ้ข้อความข้อความนี้เนี่ยผมคิดว่ามันคือการต่อสู้เพื่อแย่งชิง Elden Ring นะครับ และผู้ใดก็ตามนะครับที่ได้ครอบครอง Elden Ring เนี่ยคนผู้นั้นเนี่ยจะกลายเป็นไม่วีรชนก็กลายเป็นราชาคนต่อไป ซึ่งนั่นอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่จะมีคนคอยขัดขวางนะครับ และต่อมานะครับจะเป็นเสียงของผู้ชายอีกคนหนึ่งนะครับ เขาจะบอกว่าเจ้าผู้แปดเปื้อนเจ้าบังอาจทำตัวเสมอกับท่านราชา ไอ้ข้อความข้อความนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นข้อความที่บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยราชาอาจจะเป็นคนที่เคยได้รับ Elden Ring มาแล้ว และการที่เราเนี่ยไปตามหา Elden Ring มันเหมือนกับการที่เราไปแย่งชิงบัลลังก์เขา ถ้าให้กล่าวเนื้อเรื่องของ Elden Ring โดยสรุปเนี่ยก็คือผู้เล่นที่ได้รับชื่อว่าผู้หม่นหมองเนี่ยจะต้องไปตามหาสิ่งที่เรียกว่า Elden Ring ซึ่งไอ้ Elden Ring เนี่ยมันคือสิ่งที่จะบ่งบอกหรือเป็นสัญลักษณ์ของราชาหรือวีรชนคนต่อไป
Unending.
และจะมีคนคอยขัดขวางเราเพื่อที่จะไม่ให้เรานั้นกลายเป็นราชาคนต่อไปอย่างแน่นอน อันนี้อาจจะเป็นเนื้อเรื่องหลักๆของ Elden Ring นะครับ เพราะว่าถ้าดูจากผลงานของจอร์จ อาร์ อาร์ มาตินแล้วเนี่ยมันก็เกี่ยวกับการแย่งบัลลังก์ด้วยนะ Elden Ring ครับมีวันวางจำหน่ายอยู่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมปีหน้านะครับ และในตัวอย่างเนี่ยเขาเขียนว่าแพลตฟอร์มมีแค่ พี เอส สี่ แล้วก็ พี เอส ห้า นะครับ แต่ว่าในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Elden Ring ครับได้ระบุว่าจะลงให้กับทั้ง พี ซี พี เอส สี่ พี เอส ห้า Xbox One Xbox Series X แล้วก็ S นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่า Elden Ring จะลงให้กับ พี ซี อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมสรุปมาทั้งเนื้อเรื่องและ gameplay จากตัวอย่างใหม่ของ Elden Ring นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงครับ ในวันเสาร์ถึงอังคารที่จะถึงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการไลฟ์ชมงาน อี ทรี นะครับ ถ้าใครว่างๆก็สามารถเข้ามาได้นะครับ ทางช่องทาง YouTube นี้นะครับ สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
The Elden Ring. For all of us.